สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้นะครับก็เอาอีกหนึ่งคันนะครับมาลองนะครับเป็น Blue Power สองพันยี่สิบ นะครับก็รถคันนี้นะครับก็ได้มีของมาบ้างแล้วเนาะแต่งแต่งอะไรมาบ้างแล้วก็ประมาณคาร์ดเนาะ
ครับ
คาร์ดท่อนะครับแล้วก็เอ่อเอ่ออีหยังวะ มีอะไรอีกไหม
แต่จำไม่ได้เลย
อินเตอร์ซื้ออินเตอร์มาให้ติดตั้งให้แต่เป็นอินเตอร์แบบใบหน้าเฉยนะแล้วก็ใส่กับท่อเดิมนะครับเอองงเหมือนกันนะครับโคตรเท่นะครับบอกเลยได้หมดนะครับผมคันนี้ก็มาทำที่ผมนะครับวันนี้ก็มามีลีนะครับมีลีแล้วก็มีติดตั้งเทอร์โบนะครับติดตั้งเทอร์โบและแก้วาล์ว เนาะประมาณนี้สามอย่างนะประมาณสามอย่างนะครับติดตั้งเทอร์โบแก้วาล์วลีแล้วก็ลูกค้าเอาอินเตอร์ให้ผมติดตั้งให้นะครับก็เป็นอินเตอร์บานหน้านะครับส่วนท่อนะครับก็ยังเป็นท่อ เดิม งงไหมงงไหมล่ะโอเคนะครับเดี๋ยวภายนอกเป็นยังไงความแรงเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเช่นเคยนะครับก็เราไปลองรถนะครับให้ดูภายนอกภายนอกแล้วก็ลองรถให้ลูกค้าได้อ่าชมพอสังเขปนะครับแต่นะครับมีอยู่ว่านะครับนี่ครับดูหัวล้อครับหัวล้ออะไรพี่หัวล้ออะไร
โจ
โอ้นะครับไม่กล้าลองครับเขาว่ามันเลื้อยมันเลื้อยมันเลื้อยนะครับกลัวนะครับแล้วมาทำทำเพื่อนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เจ้าของรถนะคือเป็นน้องชายของเจ้าของรถอีกทีนึงนะครับก็เจ้าของรถก็ไม่ว่างมานะครับก็เลยฝากรถมาให้ทางน้องชายนะครับซึ่งเอามาทำนะครับแต่บอกว่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขี่ไม่เอาครับยังไงก็ไม่เอากูไม่เอาด้วยนะครับกลัวนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าส่งคลิปแล้วกันเนาะพี่เนาะอ่ะถามในใจแรงไหมพี่
แรงครับแรง
แรงนะแรงนะมันแตกต่างกับที่มาไหมพี่
แตกต่างมากเลยครับ
แตกต่างกันมากเลยนะโคตรเท่หน่อยโคตรเท่
โคตรเท่เลย
น่าบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับมันโอเคถูกและดีมีที่นี่นะพี่เนาะ
โอ้ กินมาผมรู้ ครับถูกก็ดีครับ
ถูกและดีนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อ งงงงโคตรงงเลย
สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า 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 สอง หก เจ็ด เก้า หมูหยอง ร้อยเปอร์เซ็นต์